สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูบุญญะเดช ร่มเย็นนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 นะครับและวันนี้นะครับเราจะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับการสร้างอารยธรรมเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนจดจำบทเรียนที่เราเรียนผ่าน กันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ไหมเรื่อง อินเดียและจีนนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาขึ้นหัวข้อที่ 2 กันอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยในปัจจุบันนะครับและวันนี้คุณครูนะครับได้นำคลิปวิดีโอนะครับที่มีเนื้อหาสาระดีๆนะครับมาให้นักเรียนได้ศึกษาและสืบค้นข้อมูลในเรื่องราวที่เราจะเรียนกันในวันนี้ส่วนเรื่องราวจะน่าสนุกสนานและน่าติดตามกันแค่ไหนนั้นคุณครูขอเชิญนักเรียนทุกคนได้รับชมรับฟังกันได้เลยเชิญครับ
พ่อกับพิมพ์เที่ยงนี้ทานอะไรดีคะ
พิมพ์นึกไม่ออกค่ะ คุณพ่อล่ะคะ
เมื่อวานตอนขับรถกลับบ้าน พ่อเห็นห้างแถวบ้านเราเขาจัดงานเทศกาลอาหารนานาชาติ เราไปหาอะไรกินที่ห้างกันมะ เห็นเขาว่ามีอาหารหลายอย่างเลย
ก็ดีค่ะ
อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะคุณแม่ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าแต่ละชาติจะมีอาหารหลากหลายอย่างนี้ แต่บางอย่างลักษณะคล้ายกับอาหารไทยเลย
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะประเทศต่างๆ มีการรับอิทธิพลซึ่งกันและกันค่ะ อย่างประเทศไทยของเราก็รับเอาอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับเปลี่ยนจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ด้านภาษา ด้านการแต่งกาย และด้านดนตรี
อย่างไรล่ะคะคุณแม่ พิมพ์ยังไม่ค่อยเข้าใจ คุณแม่ช่วยอธิบายให้พิมพ์ฟังหน่อยนะคะ
อิทธิพลด้านภาษา ปัจจุบันภาษาอังกฤษมีความสำคัญในการติดต่อสื่อสาร และเป็นภาษาที่คนทั่วโลกใช้เป็นภาษาสากล รวมทั้งเป็นภาษาสากลของคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงทำให้มีภาษาต่างชาติปะปนกับภาษาไทยของเรา เช่น คอมพิวเตอร์ เว็บไซต์ พิมพ์รู้ไหมคะ ว่าการใช้ภาษาต่างประเทศปะปนกับภาษาไทยนั้นทำให้ละเลยการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง คำไทยแท้บางคำสูญหายและขาดความเป็นเอกลักษณ์ไป เช่นเราใช้คำว่าเกมแทนการละเล่นหรือการแข่งขันค่ะ รู้แบบนี้แล้วพิมพ์ต้องพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะจะได้เป็นการช่วยอนุรักษ์ภาษาไทยซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของเราให้คงอยู่ตลอดไป
ค่ะแม่ พิมพ์สัญญาว่าจะพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ
ดีมากค่ะลูกเอาล่ะถ้าอย่างนั้นแม่จะอธิบายอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติด้านอาหารให้ฟังนะคะ เดิมทีอาหารที่คนไทยรับประทานส่วนใหญ่มีวัตถุดิบเป็นปลาและพืชผักตามธรรมชาติที่มีการเตรียมแบบง่ายๆเช่นการต้มและการแกง มีน้ำพริกพร้อมเครื่องเคียงเมื่ออิทธิพลของอาหารจีนเข้ามาเราเริ่มหันมากินก๋วยเตี๋ยว ต่อมาเปลี่ยนเป็นพิซซ่าสเต็กสลัดตามอย่างอาหารของชาติตะวันตกรวมถึงการนิยมเครื่องดื่มน้ำชากาแฟแต่ระยะหลังนิยมรับประทานอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเพื่อให้ทันสมัย
แบบนี้ก็ดีสิคะคุณแม่ เราจะได้มีอาหารที่หลากหลายขึ้น
ก็จริงค่ะแต่ลูกรู้ไหมคะว่าอาหารพวกนี้บางอย่างมีสารอาหารไม่ครบ5หมู่และบางอย่างก็มีแต่แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปหากเรารับประทานซ้ำๆกันหรือรับประทานบ่อยๆก็อาจจะทำให้ขาดสารอาหารหรือเป็นโรคอ้วนได้นะคะ
ค่ะ พิมพ์จะจำไว้ว่า ถ้าพิมพ์รับประทานอาหารพวกนี้ ต้องรับประทานอาหารอย่างอื่นร่วมด้วย ให้ครบ5หมู่ หรือไม่รับประทานเป็นประจำค่ะ
ดีมากค่ะลูกเอาล่ะแม่ว่าเราไปรับประทานอาหารกันก่อนดีกว่าเมื่ออิ่มแล้วแม่จะพูดถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติด้านการแต่งกายและดนตรีให้ฟังให้น้องๆเลือกคำต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องครับ
ตอบถูก ตอบถูก
เก่งมากครับ
ตอบผิด ลองดูอีกทีนะคะ ถูกต้องค่ะ ตอบถูก
คุณแม่คะพิมพ์อิ่มแล้ว คุณแม่ช่วยอธิบายอิทธิพลวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านการแต่งกายและด้านดนตรีให้พิมพ์ฟังต่อทีนะคะ
ด้านการแต่งกาย การแต่งกายของคนไทยในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่น ในอดีตผู้หญิงไทยนุ่งโจงกระเบนหรือผ้าถุง คาดผ้าแถบ ผู้ชายนุ่งโจงกระเบนหรือกางเกงขากว้าง คาดด้วยผ้าขาวม้า เมื่ออารยธรรมตะวันตกกระจายเข้ามา ส่งผลให้การแต่งกายของคนไทยเปลี่ยนแปลงไป เช่น ผู้หญิงสวมกระโปรงหรือกางเกง ผู้ชายสวมกางเกงแบบชาวตะวันตก ถ้าไปงานพิธีการ ผู้หญิงสวมถุงน่อง ผู้ชายใส่สูทผูกเนคไท
เหมือนอย่างที่คุณพ่อกับคุณแม่แต่งตัวไปทำงานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นการแต่งกายตามอิทธิพลของชาติตะวันตกก็ถือเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรนำไปเป็นแบบอย่างใช่ไหมคะ เพราะพิมพ์เห็นคุณพ่อคุณแม่แต่งตัวในชุดทำงานแล้วสวยและหล่อกันทั้งสองคนเลย
ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกลูก เพราะแฟชั่นของตะวันตก แฟชั่นญี่ปุ่น หรือเกาหลีที่เห็นจากโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ บางครั้งก็ไม่เหมาะกับวัฒนธรรมไทย ที่ผู้หญิงควรรักนวลสงวนตัว ไม่ควรแต่งตัวเปิดเผยเรือนร่าง อีกทั้งการแต่งกายสากล เช่นสวมสูทผูกเนคไทนั้น ไม่เหมาะกับสภาพอากาศเมืองร้อนอย่างประเทศไทยของเราอีกด้วยค่ะ และอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติด้านสุดท้าย คืออิทธิพลด้านดนตรีและการแสดง ปัจจุบันคนส่วนใหญ่นิยมเล่นเครื่องดนตรีและการแสดงตามแบบชาติตะวันตก เช่นกีตาร์ ไวโอลิน เปียโน
เหมือนอย่างที่คุณแม่ให้พิมพ์เรียนเปียโนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เอ แล้วทำไมคุณแม่ถึงต้องให้พิมพ์เรียนดนตรีไทยอีกล่ะคะ ในเมื่อพิมพ์ก็เรียนเปียโนแล้ว
ก็เพราะการที่เราเล่นดนตรีและฟังดนตรีที่หลากหลายจากต่างชาติ อาจทำให้เราหลงลืมเครื่องดนตรีของไทยที่เป็นภูมิปัญญาของเราไปยังไงล่ะจ๊ะ
พิมพ์เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่ ถึงแม้เราจะเป็นคนไทยและมีการรับอิทธิพลจากต่างชาติ แต่ก็ไม่ควรหลงลืมรากเหง้าของตัวเอง
พิมพ์เข้าใจถูกต้องแล้วจ้า
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆ ยกตัวอย่างอิทธิพลต่างชาติที่มีต่อวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆให้ถูกต้อง เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันเลยค่ะ ตัวอย่างอิทธิพลต่างชาติที่มีต่อวัฒนธรรมไทยในด้านอาหาร คือการรับประทานอาหารด้วยส้อม มีด ช้อน การรับประทานอาหารชนิดต่างๆ เช่น มักกะโรนี สุกี้ แฮมเบอร์เกอร์ ก๋วยเตี๋ยว ตัวอย่างอิทธิพลต่างชาติที่มีต่อวัฒนธรรมไทยในด้านภาษา คือการนำเอาคำในภาษาต่างประเทศเข้ามาปะปนในภาษาไทย เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ตัวอย่างอิทธิพลต่างชาติที่มีต่อวัฒนธรรมไทยในด้านการแต่งกาย คือการแต่งกายแบบเป็นทางการ เช่นสวมสูท ผูกเนคไท สวมกระโปรง แต่งกายเลียนแบบแฟชั่นเกาหลีญี่ปุ่น และตัวอย่างอิทธิพลต่างชาติที่มีต่อวัฒนธรรมไทยในด้านดนตรีและการแสดง ได้แก่การแสดงดนตรีแบบชาติตะวันตก การเล่นเครื่องดนตรีสากล เช่นกีตาร์ เปียโน ไวโอลิน
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 อาหารในข้อใดเป็นอาหารไทยแท้ เยี่ยมไปเลยค่ะ ข้อ 2 ข้อใดเป็นวัฒนธรรมที่ดัดแปลงมาจากวัฒนธรรมต่างชาติ
ถูกต้องครับ
ข้อ 3 การรับประทานอาหารในข้อใดเป็นวัฒนธรรมที่ไทยรับมาจากประเทศตะวันตก ถูกต้องค่ะ ข้อ 4 บุคคลในข้อใดแต่งกายตามแบบอย่างวัฒนธรรมต่างชาติ
ถูกต้องครับ
ข้อ 5 วัฒนธรรมต่างชาติที่เหมาะสมกับสังคมไทย คือข้อใด ใช่แล้วค่ะ เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ข้อแรก อาหารในข้อใดเป็นอาหารไทย คำตอบก็คือแกงส้ม ส่วนสเต็กเป็นอาหารของชาติตะวันตก ข้าวหมกไก่เป็นอาหารอินเดีย และก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารจีนค่ะ ข้อ 2 ข้อใดเป็นวัฒนธรรมที่ดัดแปลงมาจากวัฒนธรรมต่างชาติ คำตอบคือการรับประทานอาหารด้วยช้อนส้อมค่ะ เนื่องจากคนในสมัยก่อนจะกินข้าวโดยใช้มือ แต่พอวัฒนธรรมของชาติตะวันตกเข้ามา เราก็นำการรับประทานอาหารโดยใช้ช้อนส้อม มาแทนที่การใช้มือเพื่อสุขอนามัยที่ดี ส่วนการไหว้ การทำอาหารไทย การรำกระบี่กระบอง ล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมไทยแท้ทั้งสิ้น ข้อ 3 การรับประทานอาหารในข้อใดเป็นวัฒนธรรมที่ไทยรับมาจากประเทศตะวันตก คำตอบคือการรับประทานมักกะโรนี เนื่องจากมักกะโรนีเป็นอาหารของชาติตะวันตก ส่วนโรตีเป็นอาหารของอินเดีย ก๋วยเตี๋ยวและซาลาเปาเป็นอาหารของจีน ซึ่งทั้งอินเดียและจีนถือเป็นชาติตะวันออก ข้อ 4 บุคคลในข้อใดแต่งกายตามแบบอย่างวัฒนธรรมต่างชาติ คำตอบคือพลอยใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนัง เนื่องจากแจ็คเก็ตหนังเป็นเครื่องแต่งกายของชาติตะวันตก ส่วนการที่พิมพ์ใส่เสื้อคอกระเช้า จอยใส่เสื้อลายดอก และปุ๊กใส่เสื้อหม้อห้อม ล้วนแล้วแต่เป็นการแต่งกายแบบไทยทั้งสิ้น ข้อ 5 วัฒนธรรมต่างชาติที่เหมาะสมกับสังคมไทยคือข้อใด คำตอบคือการใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียน ส่วนการกรกผมเป็นสีทอง การนุ่งกางเกงขาสั้นเข้าในศาสนสถาน และการใส่กางเกงยีนไปงานที่เป็นพิธีการ ล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำตามวัฒนธรรมต่างชาติที่ไม่เหมาะสมกับสังคมไทย
เนี่ยก็บ่ายมากแล้ว พ่อว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะ พิมพ์จะได้กลับไปทำการบ้านอ่านหนังสือเตรียมไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้
ก็ดีค่ะ แม่จะได้กลับไปเตรียมอาหารเย็นด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า ได้มาชมเทศกาลอาหารนานาชาติกับพิมพ์และครอบครัวแล้ว ก็อย่าลืมนะคะน้องๆ คุณค่าของวัฒนธรรมไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ เพื่อรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ให้คงอยู่ตลอดไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ